น้ำที่เตกินคือน้ำมะตูมจริงเหรอสขานคือมะตูมเหรอครับ จริงปะเนี่ย โหเตก็รู้สึกเขาเขียนว่าเป็นไม้ล้ำค่าของลาวเลยนะ จริงเหรอมะตูมเหรอ อ่ะมามามากินให้ดูละ อันนี้เขาเรียกออกอะไรไม่รู้อ่ะทุกคนให้ดูออก ให้ดูออกออกคืออะไรไม่รู้อ่ะ เนี่ยทุกคน ออกน่ากินนะ อันนี้หมกเห็ดอันนี้ออกอันนี้ปิ้งไก่ นี่ออกเนื้อ นี่เขาบอกเป็นข้าวจี่ที่ข้างในมีไข่ปลาอยู่แต่เตถามเขาว่าคาวไหมเขาบอกไม่คาว ตอนแรกเขาแนะนำ เอ่อเอ่อซอหมอหมอให้เตกินด้วยแต่อันนี้อันนี้แจ่วที่นี่มีแจ่วยี่สิบแบบนี่แจ่วมะเขืออันนี้แจ่วไข่ มาไม่ไหวละไม่ไหวละไม่ไหวละ ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว ต้องกินโอ้โอ้ต้องกินเดี๋ยวนี้ครับ เริ่มจากกินแจ่วมะเขือก่อนเลย อืมอร่อย อืมอันนี้อร่อย อร่อยอร่อยอร่อย อืม อืมกับไข่ก็อร่อย อันนี้มัน เหมือนมีใบไม้อะไรไม่รู้อ่ะ เดี๋ยวกินออกให้ดู อืมทุกคน ทุกคน ออกคำนี้ทุกคน โอ้ย นะ เนื้อออกเนื้อเนื้อตุ๋น ป้อนหน่อย อืม แมงกะพรุนเราเห็นเขากินแมงกะพรุนหัวกระสุนกันอร่อยปะ อืมเนื้อกรึบมาก อืมอร่อย นี่อร่อย อันนี้มีแจ่วยี่สิบแบบ ฮัลโหลครับ หนุกไหมหนุกครับ กินคนเดียวก็อร่อยดีไม่มีใครแย่งแต่ว่าสั่งเยอะไม่ได้เพราะว่า อยู่คนเดียว อยากสั่งสักหกอย่างแต่ได้แค่ หกอย่าง อยากสั่งสิบอย่างแต่สั่งได้แค่หกอย่าง ขอลองกินเนี้ยคั่วให้คั่วเหม็นข้าวอ่ะเขาบอกมันไม่เหม็น ด้วยดิเขาบอกเป็นข้าวจี่ที่มันมี ไข่ปลาอยู่ข้างใน ข้างนอกห่อด้วยไข่เฮ้ยน่ากินเหมือนกันเนี่ยดูดิทุกคน ยังไงอ่ะ แล้วจิ้มจิ้มอะไรอะจิ้ม นี่เหรอ อร่อยอืมอร่อย แต่แต่เจ้าไข่เด็กมาก เจ้าไข่ที่ออฟจุมพล ออฟจุมพล ไม่มีความเผ็ดเลย ออฟนิวเนี่ยกินได้ ถ้าการอัดการอัดไม่กินการอัดกินเด็ดมันมันเผ็ดน้อยไปสำหรับการอัด อืม อร่อย อร่อยอ่ะเป็นข้าวจี่ที่มี ไข่ปลาอยู่ข้างในอะงงอ่ะ แซ่บหลาย อืมงงอ่ะ อืม อร่อยอ่ะ เฮ้ยอร่อยว่ะ มีใครกินข้าวแล้วกินเป็นเพื่อนได้ไหม ไม่ประทับใจแจ่วแจ่วไข่มันอร่อยแต่มันไม่เผ็ดเลยอ่ะ อ่ะทุกคนเดี๋ยวกินเนื้อให้ดูคำหนึ่ง อยู่นอกประเทศกินเนื้อได้ โหน่ากินว่ะ Can you speak Myanmar?
Yes. เอ่อ ซอสบีบิลา This is เจตา เออ no เจตาเจตา ใช้ช้อนกลางไม่ใช้ครับเพราะกินคนเดียว ไม่ใครข้าวจี่นี่อร่อยอ่ะ แจ่วอันเนี้ยคือเผ็ดระดับไม่เผ็ดเลยใช่ไหมแจ่วไข่อะ
อ่าบัวบัวเผ็ดเลย
ร้านเนี้ยคือเผ็ดขึ้นมานิดนึงไหมมะเขือไม่เผ็ดเหมือนกัน
อ่าเสื้อ ปานกลาง
เอาที่เผ็ดที่สุดคือไหน
เผ็ดที่สุดเนาะ
อันไหนไหนเปิดให้ดูหน่อยอะไรเผ็ดสุด เอาแซ่บๆเลยเผ็ด
เผ็ดเลยเนาะ เผ็ดจะเป็นตัวนี้ครับผักหอม
ๆเขาดูหน่อย อันไหนเนี่ยเหรอ
ในหมวดนี้เลยครับ
หมดนี้เผ็ดหมดใช่ไหม แจ่วผักหอม หมักแขวน หมักแขวนคืออันนี้เหรอ
ใช่ครับ
อันนี้อันอันไหนอันไหนคนสั่งเยอะ
ดูสั่งเยอะหรอครับ ถ้าถ้าหมวดนี้คนสั่งเยอะก็จะเป็นอ่า ตัวตัวนี้ครับ เป็นพริกพริกเพียวๆครับ
ไหนนะ พริกเพียวๆเลยเหรอ
พริกเพียวๆแล้วก็ตัวนี้ครับผักหอม
เนี่ย
แล้วก็โฮ
อันที่เพียวคือแจ่วหมักเผ็ดดิบเนี่ยนะ
ใช่ครับ
หมักเผ็ดนี่คือพริกใช่ไหม
ใช่ครับ
สิบเก้าเบอร์สิบเก้า น่ากินเหมือนกันนะอร่อยไหมมันแล้วมันมันมีนอกจากพริกมันไม่ใส่อะไรเลยเหรอเปรี้ยวเค็มมีไหม
อ่ามีครับ
แล้วอันนี้คือแจ่วผักสิบหกนี่คือผักเหรอ
ตัวตัวไหนครับ
เนี่ยถ้าเทียบกันอันไหนอะเผ็ดกว่ากันพริกเผ็ดกว่าใช่ไหม
เท่าเท่ากันครับ
เผ็ดพอกันเหรออ้าวแล้วอันไหนแนะนำกว่าอันนี้มันจะผักอะไรอ่ะ
ผักปักหอม
ผักหอม
แต่จะไม่รู้ว่าไทยเขาเรียกว่าอะไร
ผักหอมไม่รู้ไทยเรียกว่าอะไร เอางี้แนะเอาอันไหนอร่อยกว่าคนไทยกินนะไหนจะน่าชอบไหนมากกว่า
เอาเผ็ดดิบเลย
ฮะ
เอาตัวตัวตัวพริกเพียวๆครับ
ลองดูเอามาขอบคุณครับ มันไม่ได้อะมันไม่เผ็ดอ่ะ มาครับ ไม่เล่นนะร้านเนี้ยอันนี้ไม่เล่นเลยอร่อยมาก อืม อร่อย อยากทำบล็อกอะทำไงดีอะแต่ว่าทำไม่เป็น จับไก่ไปจิ้มกับแจ่วเผ็ด เราจะกินแอบหน่อไม้ก่อน แอบหน่อไม้นี่มันไม่ได้เป็นหน่อไม้จริงๆใช่ไหมมันแค่แอบแอบใช่ไหม Give me some. Which one you want? ใครได้อยากรู้อ่ะ มันมันใช่ มันใช่มะตูมจริงเหรอ กินอาหารเหนือเหรอไม่ใช่ครับอาหารลาวครับผม ร้านมันมืดมันก็เลยไม่ค่อยชัด มาเติมเตเหรอครับ พริกขี้หนูในนั้นนึกว่าเป็นผักเคี้ยวไปเต็ม stream เลย Hello Mexico หรือเธอต้องเช็คกล้องวะ It's better. กลับวันไหนครับยังไม่กลับเลยเดี๋ยวกลับน่าจะพรุ่ง นี่เจ้าพริกใช่ไหมครับ ขอบคุณครับอันนี้คือเผ็ดใช่ไหม โอเค มา กินแจ่วพริกดีกว่าเขาบอกว่านี้เผ็ดสุดละ อ๋อนี่คือพริกทั้งหมดเลยเหรอ แจ่วพริกก็มีแต่พริกไม่ไม่ ลองกันอะไรดีลองกับไก่นี่แหละมาทุกคน อร่อย อร่อยขึ้นเยอะ เอามาผสมกับแจ่วไข่นิดนึงเพราะว่าเสียดายมันแบบเสียดายแจ่วไข่มันมัน จูเบบีอ่ะเสียดายไม่อยากทิ้งก็เลยเอามาผสมกับแจ่วพริกอืมผสมกันอร่อยเลยอ่ะ อร่อย แจ่วไข่บวกแจ่วพริกครับ อืมอร่อย อร่อยด้วยสู แต่พูดถูกไหม อะไรดึงๆนะ เป็นเนื้อเหรอ แต่แอบอะไรเนี่ยอร่อยที่หนักแขนบ้างไหมทำไมครับ แขนเป็นโลเงี้ยเหรอแขนเป็นฟออะไรเงี้ยเหรอจะได้มุกนี้ไหม นี่อะไรไม่รู้ครับ ลองไปก่อน พี่สาวตำรวจเยอะไหมคืออะไร วันนี้ ใส่เสื้อตรงนี้ไปล่องเรือ ถ่ายรูปเสร็จสับทุกอย่าง พนักงานที่ถ่ายรูปให้ เดินมาหาที่โต๊ะ แล้วก็พูดว่า พี่คะ พี่ใส่เสื้อกลับด้าน คำถามคือ ทำไมไม่บอกตั้งแต่ก่อนถ่ายคือถ่ายประมาณยี่สิบรูปถ่ายเปลี่ยนมุมสามสี่มุม ห้ามุมสิถ่ายเยอะมาก อ้าวทำไม restrict อีกแล้วอ่ะ ขออ่านไหมนะครับว่า restrict เพราะอะไร นะขออ่านก่อน restrict เพราะว่า you basically restrict for ten minutes eleven and service because you may be promoting a brand, product or service ฮะ ทำไมอ่ะ The restriction will be removed once you turn on the content disclosure setting เป็นไรอ่ะ